นี่คือเรื่องเล่าที่รวบรวมและเรียบเรียงขึ้นจากข้อมูลปัญหาทางสังคม และความเป็นจริงของชุมชน ริมรางรถไฟ ในจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นภาพสะท้อนของปัญหาคนจนเมืองที่ต้องเผชิญกับความท้าทายหลายด้านทั้งความยากจนการพัฒนาเมืองปัญหาที่อยู่อาศัย และเงาของอาชญากรรมที่ซ่อนอยู่ในพื้นที่เปราะบาง ชุมชนมิตรภาพใต้เงารางเหล็ก เรื่องเล่าของชีวิตที่แขวนอยู่บนเส้นทางรถไฟ ใจกลางความเจริญของจังหวัดขอนแก่น ซึ่งกำลังก้าวสู่การเป็นมหานครแห่งภูมิภาคอีสาน ยังมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ที่ชีวิตของพวกเขาถูกผูกติดอยู่กับรางเหล็ก อันเป็นเส้นเลือดใหญ่ของการคมนาคม นั่นคือชาวชุมชนริมรางรถไฟ หรือที่รู้จักกันในหลายชื่อตามพื้นที่เช่นชุมชน มิตรภาพหรือชุมชน เทพารักษ์ ซึ่งเป็นแหล่งรวมของผู้คนที่ฐานะยากจน และมีรายได้น้อยพวกเขาเหล่านี้ส่วนใหญ่อพยพเข้ามาจากต่างอำเภอหรือต่างจังหวัดเพื่อแสวงหาโอกาส ในการทำงานในเมืองจนกลายเป็นคนแบกเมือง ที่คอยขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ในระดับล่าง ความไม่มั่นคง บ้านที่รอวันถูกรื้อ ชีวิตของชาวชุมชนริมรางเริ่มต้น และดำเนินไปด้วยความไม่แน่นอนมานานหลายสิบปีพวกเขาสร้างบ้านไม้ผุพัง หรือกระต๊อบสังกะสีขึ้นบนที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทย รฟท.โดยไม่มีเอกสารสิทธิการอยู่อาศัยบนที่ดินของรัฐ เช่นนี้ทำให้พวกเขาต้องอยู่ด้วยความหวาดระแวงอยู่เสมอราวกับบ้านทุกหลังเป็นเพียง กระต๊อบชั่วคราว ที่รอวันถูกไล่รื้อ เมื่อโครงการรถไฟทางคู่และรถไฟความเร็วสูงถูกผลักดัน ให้เป็นรูปธรรมความหวาดกลัวก็กลายเป็นความจริงบ้านเรือนหลายร้อยหลังคาเรือน ได้รับผลกระทบต้องเผชิญกับการถูกขับไล่เพื่อเปิดทางให้กับการพัฒนาระบบรางชาวบ้านต้องรวมตัวกันเดินขบวนไปร้องเรียนที่ศาลากลางจังหวัดพวกเขาไม่ได้ต้องการคัดค้านความเจริญ แต่เพียงแค่เรียกร้องสิทธิขั้นพื้นฐานในการมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง ซึ่งเป็นเรื่องที่คนจนเมืองจำนวนมากต้องดิ้นรน หลายครอบครัวถูกบีบให้ต้องย้ายออกและกลายเป็นคนไร้บ้านหน้าใหม่ ในเขตเทศบาลเมืองบางคนต้องไปเช่าห้องพักราคาถูกที่คับแคบและแออัด ซึ่งชีวิตที่เคยพอจะพึ่งพาอาศัยเพื่อนบ้านในชุมชนได้ก็ต้องแตกสลายไป เงาของอาชญากรรมและยาเสพติด ความเปราะบางที่ซ่อนอยู่ ด้วยความยากจนความแออัดการศึกษา และโอกาสทางอาชีพที่จำกัด ทำให้ชุมชน ริมรางรถไฟเป็นพื้นที่ที่เปราะบางต่อปัญหาสังคมหลายด้านข้อมูลทางสังคม ชี้ให้เห็นว่าในพื้นที่ใกล้เคียงหรือพื้นที่รกร้างตามแนวรางรถไฟที่เข้าถึงยากมักกลายเป็นแหล่งพักพิงและแหล่งมั่วสุม ยาเสพติด ปัญหายาเสพติดโดยเฉพาะยาบ้าเป็นเหมือนเชื้อร้ายที่กัดกินชีวิตคนในชุมชน คนที่ขาดโอกาสและจมอยู่ในความสิ้นหวังมักตกเป็นเหยื่อของการเสพยาเพื่อหนีปัญหาหรือบางคนก็ผันตัวเข้าสู่วงจรการค้ายาเสพติดรายย่อยเพื่อประทังชีวิตความวุ่นวายที่เกิดจากการมั่วสุมในจุดอับสายตาเหล่านี้ได้สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวชุมชนเองรวมถึงประชาชนที่สัญจรไปมา คนไร้บ้านและการถูกตีตรา ชุมชนริมรางรถไฟมักถูกสังคมตีตราเหมา รวมว่าเป็นแหล่งรวมของคนที่มีปัญหาเช่นขี้คุกขี้ขโมย หรือคนไร้บ้านแม้ว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ จะทำมาหากินสุจริตแต่ก็ปฏิเสธ ไม่ได้ว่าความยากจน และสภาพแวดล้อมที่รกร้างตามแนวรางรถไฟได้ดึงดูด ให้กลุ่มคนเร่ร่อน หรือผู้ที่หลุดออกจากระบบสังคมให้เข้ามาตั้งหลักปักฐานชั่วคราวในพื้นที่รกร้างใต้ทางรถไฟยกระดับ อาชญากรรมที่น่ากลัว ปัญหาความเปราะบางนี้ได้นำไปสู่เหตุการณ์อาชญากรรม ที่ร้ายแรงเช่น เหตุการณ์เมื่อไม่นานมานี้ที่มีการรายงานว่าเกิดเหตุฆ่าเผานั่งยางชายเร่ร่อน บริเวณใต้ทางรถไฟยกระดับ โดยผู้ก่อเหตุมีประวัติหลอนยาเสพติดเหตุการณ์นี้ตอกย้ำให้เห็นว่าพื้นที่รกร้าง และมุมอับที่เกี่ยวข้องกับรางรถไฟได้กลายเป็นพื้นที่สีเทาที่มีความรุนแรงและอันตรายซ่อนอยู่ เสียงของความหวังและการต่อสู้ แม้จะอยู่ภายใต้ความกดดันและการถูกมองข้าม จากสังคมแต่ชาวชุมชน ริมรางรถไฟขอนแก่น ก็ไม่ยอมจำนนต่อชะตากรรม พวกเขาไม่ได้นั่งรอความช่วยเหลือแต่รวมตัวกันเป็นเครือข่ายคนจนเมือง เพื่อผลักดันให้เกิดการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน นักกิจกรรมและกลุ่มเพื่อนคนไร้บ้านได้ร่วมกับชาวชุมชน เรียกร้องให้รัฐบาลและหน่วยงานท้องถิ่น เช่นเทศบาลนครขอนแก่น และสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน พอช เข้ามาดำเนินการโครงการ บ้านมั่นคง เพื่อจัดสรรที่อยู่อาศัยใหม่ให้ชาวชุมชน ได้เช่าในราคาที่เป็นธรรมหรือหาที่ดินแปลงใหม่ ที่ใกล้แหล่งงาน เพื่อให้พวกเขาสามารถมีชีวิตที่มั่นคง และมีศักดิ์ศรี เรื่องราวของชุมชนริมรางรถไฟขอนแก่น จึงเป็นเหมือนกระจกสะท้อนปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมไทย ที่การพัฒนาเมืองมักจะมาพร้อมกับการเบียดขับคนตัวเล็กตัวน้อย ให้ออกไปจากพื้นที่พวกเขาต้องต่อสู้ดิ้นรน เพื่อยืนยันว่าการมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานไม่ใช่ ความเมตตา ที่รัฐจะมอบให้เมื่อใดก็ได้และแม้จะต้องเผชิญหน้ากับความยากจน อาชญากรรม และยาเสพติดแต่แสงแห่งความหวังที่จะได้มีบ้าน ที่ไม่ต้องหวาดกลัวการถูกไล่รื้อยังคงเป็นแรงผลักดันให้พวกเขาก้าวเดินต่อไปบนรางแห่งชีวิตที่ขรุขระนี้ หลังจากคลื่นของการไล่รื้อถาโถมใส่ชุมชน ริมรางรถไฟขอนแก่น เช่นชุมชน มิตรภาพ และเทพารักษ์เพื่อเปิดทางให้แก่โครงการรถไฟความเร็วสูง และรถไฟทางคู่ชาวบ้านหลายร้อยครัวเรือนที่เคยอยู่อาศัยบนที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทย รฟท. อย่างไร้เอกสารสิทธิ์ ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการต่อสู้ที่ยาวนาน เพื่อขอโอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ภายใต้โครงการบ้านมั่นคงริมราง การเปลี่ยนผ่านสู่บ้านมั่นคง การต่อสู้ของเครือข่ายคนจนเมืองขอนแก่น และหน่วยงานภาคีเช่น สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน พอช.เริ่มเห็นแสงสว่างเมื่อมีความคืบหน้าในการเจรจาขอสัญญาเช่าที่ดิน ระยะยาว 30 ปีจากรฟท.เพื่อให้ชาวบ้านได้สร้างที่อยู่อาศัยใหม่ ในรูปแบบของสหกรณ์ชุมชน โดยมีตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จในการวางศิลาฤกษ์และยกเสาเอกบ้านหลังแรกๆในพื้นที่ใกล้เคียงเช่นบ้านมั่นคงเมืองศิลา อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนผ่านนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายหลายครอบครัวที่ถูกไล่รื้อไปก่อนหน้าได้กลายเป็นคนไร้บ้านหน้าใหม่ ที่ต้องกระจายตัวไปเช่าห้องพักราคาถูกในเขตเทศบาลเมือง หรือบางส่วนก็ยังคงวงเวียนอยู่ในพื้นที่รกร้างใกล้เคียง เพราะความจำเป็นด้านอาชีพที่ผูกติดอยู่กับการใช้แรงงานในเมือง หัวใจสำคัญของโครงการบ้านมั่นคงคือการที่ชาวชุมชน ต้องรวมตัวกันจัดตั้งสหกรณ์เพื่อบริหารจัดการที่ดิน การกู้ยืม และการก่อสร้างบ้านเองแม้ จะได้รับงบประมาณสนับสนุนแต่ภาระในการสร้างบ้าน การจัดการระบบสาธารณูปโภค และการผ่อนชำระหนี้ก็ยังคงเป็นความท้าทายใหญ่สำหรับคนหาเช้ากินค่ำเมื่อบ้านใหม่ยังห่างไกล เงาอาชญากรรมยังคงอยู่ ในขณะที่ชาวชุมชนที่เข้มแข็งกำลังสร้างบ้านและชีวิตใหม่ปัญหาที่เคยซุกซ่อนอยู่ในมุมมืดของรางรถไฟก็ไม่ได้หายไปไหนพื้นที่รกร้างใต้ทางรถไฟยกระดับหรือบริเวณที่ถูกทิ้งร้าง หลังการรื้อถอนในเขตเมืองยังคงเป็นพื้นที่สีเทาที่ดึงดูดผู้ที่หลุดออกจากระบบ นี่คือจุดที่ความเปราะบางของคนไร้บ้านความยากจน และยาเสพติดมาบรรจบกันทำให้เกิดปัญหาอาชญากรรมที่ร้ายแรงขึ้น ดังที่เคยมีรายงานเหตุการณ์ฆ่าเผานั่งยางชายเร่ร่อน โดยผู้ก่อเหตุที่หลอนยาเสพติด ในบริเวณใต้ทางต่างระดับรถไฟเหตุการณ์นี้สะท้อนว่า พื้นที่รกร้างเป็นแหล่งมั่วสุม การพัฒนาเมืองที่ทิ้งให้พื้นที่บางส่วนรกร้างว่างเปล่ากลายเป็นแหล่งพักพิง และมั่วสุมยาเสพติด ซึ่งนำไปสู่ความรุนแรงได้ง่าย ปัญหายาเสพติดคือรากเหง้า ปัญหาอาชญากรรมไม่ได้เกิดจากชาวชุมชน ที่ดิ้นรน สร้างบ้าน โดยตรงเสมอไปแต่เกิดจากบุคคลที่ใช้ยาเสพติดและขาดที่พึ่งพิง ซึ่งมักเข้ามาใช้พื้นที่รกร้างเหล่านี้ คนไร้บ้านยังคงเปราะบาง ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อในเหตุการณ์รุนแรงมักเป็นคนไร้บ้านที่ต้องอาศัยในพื้นที่อันตรายไร้การคุ้มครอง และถูกสังคมมองข้าม ความท้าทายที่ไม่จบสิ้น แม้จะมีโครงการบ้านมั่นคงแต่การแก้ปัญหาสังคมในพื้นที่ริมรางรถไฟนั้น ต้องอาศัยมากกว่าแค่การสร้างบ้านใหม่ การเข้าถึงโอกาส ชุมชนใหม่ที่ย้ายไปอยู่มักตั้งอยู่ห่างจากใจกลางเมืองทำให้ชาวบ้านต้องแบกรับภาระค่าเดินทางที่สูงขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อรายได้ของแรงงานรับจ้าง การจัดการปัญหายาเสพติดอย่างครบวงจร ต้องมีมาตรการที่ครอบคลุมไปถึงการบำบัดฟื้นฟู และการสร้างโอกาสทางอาชีพ ให้กับผู้ที่หลุดออกจากวงจรยาเสพติด ไม่ใช่เพียงแค่การจับกุม การโอบรับคนไร้บ้าน ต้องมีแผนงานที่ชัดเจนในการช่วยเหลือและจัดหาที่พักพิงที่ปลอดภัยสำหรับกลุ่มคนไร้บ้าน และผู้ป่วยทางจิตเวชที่ไม่มีญาติ ซึ่งมักใช้พื้นที่ใต้ทางรถไฟเป็นที่หลับนอน เรื่องราวของชุมชนริมรางรถไฟขอนแก่น จึงเป็นบทเรียนที่ยังไม่จบสิ้นสะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นที่การพัฒนาเมือง จะต้องเดินหน้าไปพร้อมกับการพัฒนาคนและการสร้างความมั่นคงทางสังคมให้กับคนจนเมืองอย่างแท้จริง เพื่อให้แสงไฟจากบ้านหลังใหม่ส่องสว่างได้อย่างปลอดภัยและยั่งยืน โดยไม่มีเงาของความรุนแรงและยาเสพติดเข้ามาบดบังอีกต่อไป บทที่ 3 ความท้าทายในบ้านมั่นคง และการต่อสู้กับบาดแผลเดิม ชีวิตในชุมชนริมรางรถไฟขอนแก่น ได้ก้าวเข้าสู่บทใหม่ ที่เต็มไปด้วยความหวังและความท้าทายอันซับซ้อน หลังจากที่หลายครอบครัวได้รับโอกาสในการเข้าร่วมโครงการบ้านมั่นคงริมราง และได้ย้ายเข้าสู่ที่อยู่อาศัยใหม่ ในรูปแบบของสหกรณ์ชุมชนถึงแม้บ้านหลังใหม่ จะมั่นคงกว่ากระต๊อบสังกะสีข้างรางรถไฟแต่ปัญหาที่ฝังรากลึกอย่างความยากจนอาชญากรรม และยาเสพติดก็ไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่เปลี่ยนรูปแบบ และสถานที่ซ่อนตัว บาดแผลใหม่ของการอยู่ไกลเมือง สำหรับชาวชุมชนหลายคนที่เคยอาศัยอยู่ในพื้นที่ชุมชนมิตรภาพหรือเทพารักษ์เดิม พวกเขาส่วนใหญ่เป็นแรงงานรายวันหาบเร่แผงลอย หรือพนักงานบริการที่มีแหล่งงานอยู่ใจกลางเมืองเมื่อต้องย้ายไปยังพื้นที่จัดสรรใหม่ภายใต้โครงการบ้านมั่นคง ซึ่งมักจะอยู่บริเวณชานเมือง หรือในพื้นที่ตำบลรอบนอกความสุขจากการมีบ้านที่มั่นคงก็ถูกแลกมาด้วยความยากลำบากใหม่ ปัญหาค่าใช้จ่ายในการเดินทางกลายเป็นภาระหนัก อึ้งที่กัดกินรายได้รายวันของพวกเขา ยายมูล แม่ค้าวัย 60 ปีที่เคยทำปลาส้มขายอยู่ริมทางรถไฟใกล้ตลาด ต้องเพิ่มค่ารถสองแถวทุกวันเพื่อเข้าเมืองไปขายของทำให้กำไร ที่ได้ลดลงไปเกือบครึ่งการเข้าถึงสถานพยาบาล หรือโรงเรียนดีๆสำหรับลูกหลานก็ยากขึ้น ทำให้บางครอบครัวตัดสินใจยอมทิ้งโอกาสบ้านมั่นคงแล้ว เลือกกลับไปเช่าห้องพักราคาแพงแต่ใกล้แหล่งงานในเมืองแทน เมื่อที่รกร้างยังคงเป็นพื้นที่สีเทา ในขณะที่พื้นที่ริมรางรถไฟที่ถูกรื้อถอนได้กลายเป็นที่ดินว่างเปล่า เตรียมไว้สำหรับโครงการขนาดใหญ่พื้นที่เหล่านี้ ไม่ได้สะอาดสะอ้านทันทีแต่กลับกลายเป็นมุมอับรกร้าง และมืดสลัวในยามค่ำคืน ซึ่งกลายเป็นแหล่งรวมตัวของคนเร่ร่อนและ กลุ่มผู้ใช้ยาเสพติดที่ไม่สามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัย หรือการบำบัดใด ๆ ได้ ปัญหาอาชญากรรมจึงไม่ได้ย้ายไปอยู่กับชาวบ้านมั่นคงทั้งหมด แต่กลับกระจุกตัวอยู่ในพื้นที่รกร้างเหล่านี้แทน มีรายงานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจและอาสาสมัครในพื้นที่ว่าวงจรยาเสพติด และการลักเล็กขโมยน้อยยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการลักลอบตัดสายไฟหรือขโมยของจากพื้นที่ก่อสร้างรถไฟ เพื่อนำไปขายแลกยาการที่พื้นที่เมืองมีคนไร้บ้าน และผู้ที่มีอาการทางจิตเวชซึ่งเกิดจากการใช้ยาเสพติดจำนวนมาก ก็ยิ่งทำให้พื้นที่ใต้ทางต่างระดับรถไฟกลายเป็นจุดที่มีความเสี่ยงสูง เหตุการณ์ความรุนแรงเช่นการฆ่ากันเองในกลุ่มเร่ร่อน หรือการทำร้ายผู้สัญจรไปมาบริเวณซอกมุมที่เปลี่ยวก็ยังคงเป็นข่าวที่ทำให้ชาวขอนแก่นไม่สบายใจการแก้ปัญหาเหล่านี้ จึงต้องอาศัยการทำงานที่ประสานกันระหว่างตำรวจ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และกลุ่มอาสาสมัครเพื่อนคนไร้บ้าน บทที่ 4 การเยียวยาด้วย ความร่วมมือ และความฝันที่ใหญ่กว่าบ้าน ในท่ามกลางความท้าทายนี้ชุมชนบ้านมั่นคงริมรางรถไฟขอนแก่น ไม่ได้ยอมแพ้พวกเขาตระหนักดีว่าการมีแค่บ้าน ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายแต่คือการสร้างความเข้มแข็งทางสังคม และเศรษฐกิจให้กับชุมชนใหม่ พลังของสหกรณ์ชุมชนและเศรษฐกิจฐานราก ชาวชุมชนที่ย้ายมาอยู่รวมกันได้ใช้โมเดลสหกรณ์เพื่อสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจหลายด้าน กองทุนสวัสดิการชุมชน มีการจัดตั้งกองทุนเล็กๆ เพื่อช่วยเหลือสมาชิกในยามฉุกเฉิน เช่นค่ารักษาพยาบาล หรือการกู้ยืมฉุกเฉิน เพื่อใช้เป็นทุนหมุนเวียนในการค้าขาย การรวมกลุ่มอาชีพ มีการรวมกลุ่มกันเพื่อรับงานจ้างเหมาต่างๆ เช่นงานรับจ้างทำความสะอาด หรือการแปรรูปสินค้าพื้นบ้าน เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มอำนาจการต่อรอง การเชื่อมโยงกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น และหน่วยงานท้องถิ่น เริ่มเข้ามาเป็นพี่เลี้ยง ให้ความรู้ด้านการเงินการตลาดและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน เพื่อให้สมาชิกสหกรณ์สามารถสร้างอาชีพที่มั่นคงในชุมชนใหม่ได้ โดยไม่ต้องพึ่งพิงการเข้าเมืองอย่างเดียว การเยียวยา คนไร้บ้าน และผู้หลอนยา ขณะเดียวกันการแก้ไขปัญหาสังคมในพื้นที่รกร้าง ก็ต้องใช้แนวทางที่แตกต่างออกไปเครือข่ายเพื่อนคนไร้บ้านขอนแก่น ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือชาวชุมชน ริมรางมาก่อน ได้ขยายงานเข้าไปในพื้นที่สีเทาเหล่านั้น พวกเขามองว่าคนเร่ร่อน และผู้ติดยาที่อาศัยอยู่ตามซอกมุมของรางรถไฟคือผลผลิตของสังคมที่ถูกทอดทิ้ง การเข้าถึงเชิงรุก Outreach อาสาสมัคร จะเข้าไปในจุดที่เสี่ยงภัย เพื่อแจกอาหารยาและสร้างความสัมพันธ์ โดยไม่ตัดสิน พวกเขาพยายามแยกแยะว่าใครคือคนไร้บ้านที่ต้องการความช่วยเหลือด้านที่พักพิง และใครคือผู้ป่วยที่ต้องการการบำบัดรักษา การผลักดันศูนย์พักพิง มีการเรียกร้องไปยังเทศบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้จัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวที่เป็นมิตรและปลอดภัย เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับคนไร้บ้านให้พวกเขาไม่ต้องนอนในพื้นที่อันตราย และเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูร่างกายและจิตใจอย่างเหมาะสม การบำบัดแบบสมัครใจ เน้นการส่งต่อผู้เสพยาเข้าสู่กระบวนการบำบัดในโรงพยาบาล โดยใช้กลไกของชุมชน และเครือข่ายเพื่อติดตาม และให้กำลังใจหลังการบำบัดเพื่อลดโอกาสในการหวนกลับไปใช้ยา เรื่องราวของชุมชนริมรางรถไฟขอนแก่น จึงเป็นมหากาพย์ที่สอนให้รู้ว่าความเจริญทางกายภาพ เช่นรถไฟความเร็วสูง ไม่อาจแก้ไขความเจ็บปวดทางสังคม ได้อย่างสมบูรณ์การมีบ้านที่มั่นคงเป็นเพียงจุดเริ่มต้นแต่การต่อสู้เพื่อ ความมั่นคงในชีวิตการหลุดพ้นจากวงจรยาเสพติด และการเยียวยาบาดแผลทางสังคมนั้น ต้องใช้ความพยายามร่วม ขอบพระคุณท่านที่รับชมคลิปทุกท่าน ขอความกรุณากดติดตามและระฆังแจ้งเตือน เพื่อให้ช่องเซียงหมาน story ได้รับใช้ท่านในคลิปถัดไป ขอบพระคุณครับ